สวัสดีครับ ทีมงานมังกรทองจะนำเสนอเหรียญหลวงพ่อผางรุ่นแรก ปี 2512 พระพุทธคุณแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยม เป็นเหรียญเนื้อทองแดง ด้านหน้าของเหรียญจะมีรูปเหมือนหลวงพ่อผาง และจะเขียนคำว่าหลวงพ่อผาง จิตกุตโต และใต้ฐานของเหรียญจะเขียนวัด อุดมคงคาคีรีเขต ทุกวันนี้เหรียญหลวงพ่อผางหายากครับ ส่วนมากเป็นพระเก๊ เหรียญแท้หาดูชมยากแล้วครับ หลวงพ่อผางได้ปฏิบัติอบรมกรรมฐานในสำนักอาจารย์สิงห์ และได้ออกธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐานไปวิเวกโดยลำพัง และได้อบรมอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ถ่ายทอดคาถาวิชาอาคมให้หลวงพ่อผาง พระหลวงพ่อผาง เลยมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ ด้านหลังของเหรียญจะเขียนวันที่ 23 พฤศจิกายน 12 ซึ่งเป็นวันที่ผลิตเหรียญนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้เปิดรับชมคลิปวิดีโอจากทีมงานมังกรทองของเรานะครับ กรุณากดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ